จิ้นสนั่นแฟนคลับก้าวขาลงเรือหลังเก๋ไก๋มีโมเมนต์กับดาราหนุ่มสุดหล่อ เอาบรรดาแฟนคลับจิ้นกันหนักมากหลังจากที่มีติ๊กต็อกแอคเคาท์หนึ่งได้แคปภาพที่นักแสดงหนุ่ม นนกุล หรือนน ชานนท์ไปกดไลค์ในอินสตาแกรมของเก๋ไก๋ สไลเดอร์ โดยภาพที่ฝ่ายชายนั้นได้เข้าไปกดไลค์คือภาพวิวทะเลที่มีคนยืนอยู่แบบไกลๆ พร้อมทั้งแคปชั่นว่าอยู่ตรงนั้นร้อนนะคะลุง ซึ่งภาพคนดังกล่าวนั้นก็ไม่สามารถระบุได้ว่าคือใคร หลังจากนั้นชาวเน็ตต่างพากันก้าวขากระโดดลงเรือกันมามากมาย พร้อมทั้งยังบอกว่ามูฟออนได้อย่างไว กับความรักของเก๋ไก๋ในครั้งที่ผ่านมา และยังบอกอีกด้วยว่าหายเศร้า บ้างก็บอกว่าสงสัยว่าเรือคงจะไม่รับพองั้นขอขึ้นเครื่องบินเลยแล้วกัน